ย ละนอ นวลนวล โอ้ย อันนี้เป็นอาจารย์สุนทรเพิ่นประพันธ์ไว้พระสุนทรชัยรุ่งเรือง พี่น้องเมืองหนองคายเขานี่ละลูกเต้าเผ่าพงบ้านน้ำสวย เพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ปรปรมครูบรมครูพระบรมครู ของเมืองจังหวัดหนองคายเดี๋ยวนี้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วคิดถึงไอ้ถึงใต้เบื้อ เอาเด้อขันลุงเอ้ยลุงประเพณีเดือนห้าเมษาตาไม่เป็นประเพณีไทยปฏิบัติบ่เว้นจำได้บ่ลงวัตถุทรงของเก็บไทยเฮาก็ถือว่าเป็นน้ำเนาระหว่างเมษานี่ตัวผีเดือนห้าเมษาพ้นผ่านเหนือลุงเออเฉลิมการลงให้นั่นนั่นแน่นอนน้ำหนาห่อนพักผ่อนกายาคือสิบสามเมษาเต็มมาย้ำสกถือว่าเป็นละวันเต่าวันเนาเพิ่นว่าคือสิบสี่เมษาเริ่มสกมือนั้นผ่านหลายเปียปีชวดมือสลูหมูนี่เขาก็ทั้งจอบุญกระทงหมุนวนเวียนเปลี่ยนกันผันใหญ่คนทั้งหลายเลยเอินเป็นเดือนพันเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนที่สองเดือนเป็นขังต่างเหมือนแก่นสารพอในโมเฮาสิได้เรียกว่าสงกรานต์จะไม่ทำมาบ้านเทกระถินละพมไทยถามสามเดือนเรื่องละเป็นหัวขอลาสีสามเด่นสามเด่นยามโมเสากลางเว้นและในเรื่องคำขอละสีนั้นอยู่ใสถ้าหากแก้บ่ได้ในเรื่องลาสีต้องยอมพี่ชีวิตต่อเฮาเด้อท่านอีกเกียรติมันท่านอาจจะตัดคอของท่านธรรมบาลโศกเศร้า โศกเศร้าหัวยันบังคอคิดเท่าใดก็พอพอในเรื่องคำถามอันวาลาสีสามบ่เคยเรียนลูกกูจะหนีไปเล่ดงตามสุขสอนสุขสอนธรรมบาลอีกตอนเล่ไปนอนพักดังไฟอยู่ลีหกมือนี่ถึงที่ปรณาดวงชะตายังคงบ่ท่านสูญสิได้ยินอินที่เบาผัวเมียทั้งคู่ทั้งคู่มันมาทำหังอยู่กกตานต้นนั้นจะเบาโตกันมืออื่นนั่นโศกในมหาศาลเฮาได้กินธรรมบาลแน่นอนจริงแต่ธรรมบาลเคยแก้ปัญหาถูกยังทำอีหยังกะสั่งธรรมบาลต้องรู้ต้องรู้แก่ใดสุนแนวเทื่อนี่แล้วถึงว่ามีสัญญีบ่ลูกจักราศีที่ว่าผมทำไว้ตัวไม่ใครคำท่านนั้นหัวบอกเก้าน้ำบ่เศร้าสูนราศีนั่นสองแสงปินหงแจ้งความเหลาเลยมาปินหงแจ้งความเหลาเลยมาถามปัญหาความเดิมบ่แปรคงแย่ธรรมบาลเลยแก้ปัญหาถูกส่วนสุขสนธรรมประการครบถ้วนดีเทดังหวังกะปินพรมจังตั้งตบก็อธิษฐานน้อมในประหารตัดเสียนทดแทนเข้านั้นอันธิดานางใจเจ็ดนางลูกพอโลเอาพันรับไปเจ้ากาสู่นาง ตัดขาดแล้วหัวพอกระบินพุ่มเลยเอาพันลองรับแห่เสียนเวียนทอมทักชินหน้านี่ละแม่นวงหลมอสุเมรุนอปรินฐานก็ไว้ในธรรมในหลวงขั้นในปุรีในกวงไก่ลาดหิมพานขั้นถึงการเวลาขวบปีมาแล้วเก็บธิดานางแก้วหมุนเวียนทรัพย์เป็นโอพระเขียนแม่อมสงหลังสู่ปีเพราะเหตุนี้จึงเรียกว่าสงกรานต์มีนิทานป่าลบเรามาเพียงย่อไล่พ่อเป็นคติตั้งต้องใจสืบก็ขอให้คุณท่านรู้เรียนเพิ่มต่อเติมต่อเติมเพราะเรียนเพิ่มต่อเติม